เออเดี๋ยวแฟรงค์ช่วงนี้เป็นไรปะเนี่ยเงียบๆไม่พูดไม่จาเลย
เปล่าก็คิดถึงเพื่อนเราคนหนึ่งอ่ะ คือไม่ได้เจอมานานแล้ว มันหายไปเลยนะ
เฮ้ยใครวะใช่รุ่นเดียวกับพวกเราหรือเปล่าวะ
ก็จินนี่ไง
เออนั่นน่ะสินางยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าเนี่ยไม่ได้เจอนางตั้งแต่จบม.ปลาย รองพื้นมาสคาร่าฉันอยู่ไหนฉันสวย
บลัชออนลิปสติกฉันอยู่ไหน ฉันสวย
อิซาเบลล่าจินนี่ด้วยพวกเธอสองคนทำอะไรกันอยู่เหรอเนี่ยเบล
สวยจริงมาละเชิดใส่ค่ะ ไปหาแฟรงค์ของจินนี่ดีกว่า ชิ
เรา รักจินนี่นะ
ว้ายมัวแต่ฝันต้องรีบไปเรียนคาบแรกแล้วเรา ทำไมทุกคนรวมหัวกันนินทาจินนี่แบบนี้ และที่เสียใจมากที่สุด ก็คือแฟรงค์ไม่ได้คิดอะไรกับจินนี่ แฟรงค์ไม่ได้รักจินนี่ แฟรงค์ไม่ได้รักจินนี่ จินนี่อยากตาย
จินนี่ หนูเป็นอะไรคะ ทำไมมายืนร้องไห้คนเดียวอยู่ตรงนี้
จินนี่เป็นคนหัวใจสลายค่ะ เป็นคนไม่มีใครต้องการค่ะคุณครู
จินนี่ มานี่สิคะ คุณครูมีสิ่งดีๆที่จะมอบให้จินนี่นะคะ นี่ไงจ๊ะ Beauti Farm Bird Nest Snail White ครีมสเต็มเซลล์รังนก นวดและมาสก์ในขวดเดียวกัน เพราะความสวยงามที่แท้จริงต้องสวยจากภายในสู่ภายนอกนะคะ
งั้นดิฉันส่งแค่นี้นะคะ
ขอบคุณมากครับแล้วไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรเหรอครับ
อ๋อ ดิฉันจิตนี่ค่ะ เพื่อนพวกคุณไงคะ ยินดีที่ได้พบเพื่อนอีกครั้งนะคะ
ฮะ จินนี่
ไม่ใช่ละมั้งนี่ไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมครับเนี่ย
อย่ามาหลอกอย่ามาแกล้งกันสิคะคุณขา
นี่จิตนี่จริงนะคะคุณขา
อย่ามาเลียนแบบการพูดการจาของนางอีก
เอางี้ ถ้าคุณเป็นจิตนี่จริงๆเนี่ยนะ คุณจำได้ไหมว่าครั้งสุดท้ายที่คุณพูดกับผมเนี่ย คุณพูดว่าอะไร
เพราะความสวยงามที่แท้จริง คือต้องสวยจากภายในสู่ภายนอก
และจิตนี่จะสวยให้แฟรงค์ดู
จิตนี่จิตนี่จริงๆเนี่ย
สวัสดีค่ะ ชาวโลก จินนี่มาแล้วค่ะ
ว้าย อีนางจิตนี่ นี่แกจริงๆด้วยเหรอ
แล้วอะไรที่ทำให้เปลี่ยนไปขนาดเนี้ยล่ะ จินนี่
Beauti Farm Bird Nest Snail White
ด้วยลิขสิทธิ์เฉพาะของ Beauti Farm ที่มีสเต็มเซลล์รังนกเหลืองทองอันดามัน อันดามันสเต็มเซลล์โกเนส มีกรดอะมิโนที่เข้ากับเซลล์ผิวของคนได้ดีที่สุด กระตุ้นคอลลาเจน ดูดซึมสู่ผิวง่าย และเป็นเซลล์ต้นกำเนิดให้กับเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพ ดังนั้นผิวจะดูเรียบเนียนอ่อนวัย และดูขาวขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จึงเป็นที่มาของแนวความคิดการนำรังนกแท้อันดามัน สีเหลืองทอง มาพัฒนาเป็นสารสกัดอันเลอค่า อันดามันสเต็มเซลล์โกเนส ลิขสิทธิ์เฉพาะบิวตี้ฟาร์ม ยิ่งไปกว่านั้น Beauti Farm ได้ค้นคว้าวิจัยร่วมกับนักวิจัยชาวเกาหลีในปี 2014 ค้นพบว่าสเต็มเซลล์รังนกเหลืองทองอันดามันนั้นทำงานได้ดีกับสารสกัดเมือกหอยทากจากประเทศเกาหลี และสารสกัดจากสาหร่ายหิมะสีแดงประเทศสวิตเซอร์แลนด์ สามารถชะลอความแก่ของเซลล์ โดยการเพิ่มระดับการทำงานของเอนไซม์และกระตุ้นคอลลาเจนในผิวชั้นลึก จึงเป็นที่มาของ Beauti Farm Bird Nest Snail White
Beauti Farm Bird Nest Snail White